สวัสดีครับพี่พี่น้องๆท่านมื้อนี้ก็ ก่อนเดินงานนะครับมาลัยทองเสียงพิณก็เอาพิณง่ามมาโชว์พิณนะครับ มาโชว์เบิ่งนะครับน้องไม้กวางแดง สามสายนะครับ สิบห้าเฟสแล้วก็หนึ่ง volume สามสวิตช์เนาะสวิตช์สามทางนะครับเนาะเดินสามเสียงครับได้ตัวเดียวกันครับ แล้วก็โทนนะครับ อันนี้เป็น contact สั่งทำพิเศษจากพี่กุหลาบฟินแลนด์นะครับเนาะงาน handmade ซาวเสียงของ Fender แล้วก็ Gibson นะครับเนาะเป็นซิ่งนะครับเนาะ แต่เอามารวมกันนะครับได้สามเสียงครับพี่น้องบาลำงามครับ มีของดีก็มาโชว์ให้โชว์กันครับ ลูกบิดดำนะครับเนาะหัวหน้า ซี เอ็น ซี นะครับบิ๊กจอร์ดนะครับสวยงามครับถอนถอดได้ครับ ลูกบิดดำอย่างดีครับพิสอย่างดีนะครับเนาะ ก็เลยง่ายก็ มาโชว์สเปคคร่าวๆนะครับเนาะเพิ่งตัวนาครับสดๆนะครับเนาะ เสียงนี่โอ้ยใสใสขนาดนะครับใสแล้ว ใสนวลนะครับพี่น้องอันนี้ไม่ได้ผ่านในเฟซนะครับเนาะสดๆครับให้เบิ้งนะครับเนาะอันนี้คือตัวนาครับ เดี๋ยวแรกสิรีวิวเป็นไล่พี่ไหนฟังครับ อันนี้คือโอ้เสียงนี่ก็ต้องห่วงครับอันนี้เบิ้งตัวล่างครับนี่ครับ ตัวล่างนะครับเนาะ ตัวเดียวครับแต่สามารถบวกได้นะครับเนาะนี่ตัวล่างครับ กลมนะครับเนาะกลมหวาน อันนี้สตูนะครับมาสู้สดๆครับ นี่ครับ สนใจก็สร้างทำเลยครับพี่น้องงานแฮนด์เมดแต่ว่าอันนี้คุณภาพขับจอครับผม เสียงแน่นอนครับครับ อันนี้คือ ข้างหลังนะครับอันที่นี่บวกนะครับ สามารถบวกได้นะครับเนาะปกติ contact ธรรมดาบวกบ่ค่อยได้ครับอันนี้บวกได้ครับฟังเสียงครับ เสียงก็ยังอิ่มนะครับเนาะ อันนี้คือสร้างท่าเป็นพิเศษนะครับเนาะแม่เหล็กแท่งนะครับเนาะมาจากสหรัฐอเมริกานะครับเนาะ สิบเอ็ดนะครับ สิบเอ็ด เค นะครับเนาะ สิบเอ็ด เค นะครับพี่น้อง นี่เศร้าเสียงของสไตล์ Fender เลยครับเนาะอันนี้ครับ หนึ่งเดียวครับ ตัวนี้ขึ้นหนึ่งเดียวครับที่สร้างมาครับบ่เหมือนไผ่นะครับแล้วบ่มีใครเหมือนครับพี่น้อง เนื้อเสียงที่แบบ อิ่มแล้วก็นวลใสสว่างนะครับพี่น้อง อันนี้คือ เป็นแนวทางเลือกนะครับเนาะตัวเดียวครับสามารถเล่นได้สามเสียงนะครับเนาะโดยแบบอิ่มๆนะครับเนาะใสๆนวลๆนะครับอันนี้คือบวกนะครับเนาะ สามารถบวกได้ครับ นี่ครับ นี่หน้าครับ อันนี้หลังครับ อันนี้คือ หน้าหลังครับ เสียงก็ยังโอเคครับ บ้า อันนี้คือความสุดยอดของ Kontakt ตัวนี้นะครับเนาะพี่กุหลาบฟินแลนด์นะครับเนาะ งาน handmade งานอันนี้งานสั่งทำนะครับเนาะพันเองนะครับเนาะคนไทยครับ นี่คือ สุดจัดเลยครับเนาะพี่น้องรุ่นนี้ครับหายากครับ ซิงซิงนะครับแต่ว่าบวกเป็นฮัมนะครับเนาะพี่น้องเป็น bridge นะครับ ฟังเสียงสองตัวบวกนะครับเพราะว่าเขาเจ้าถามอะไรว่าเอ้าตัวเดียวมันสามารถเล่นได้สามเสียงจริงๆเหรออีหลีครับพี่น้องนี่ครับคือของแท้ครับ บริโฆษณานะครับนี่คือตัวจริงเลยครับนี่ครับ นี่ครับอันนี้คือของแท้เลยว่าบวกได้อีหลีครับนี่ครับให้โชว์เลยครับโชว์ให้เบิ้งเลยนะครับพี่น้อง นี่ครับ โชว์ให้เบิ้งเลยครับเนาะ ตัวหน้าครับ นี่ครับปกตินะครับเสียงเงียบครับอันนี้คือตัวหลังครับ เห็นไหมครับ มีความแตกต่างกันนะครับ อ่านี่บวกครับหน้าหลังครับ เป็นได้พี่น้องแจ่มบ่ครับพี่น้อง อันนี้ไม่ได้โม้นะครับอันนี้คนผู้ให้เสียงดีทำขึ้นมาโดยงาน handmade ครับงานมือครับน้องพี่น้อง เล่นง่ายเล่น เล่นดีครับพี่น้องอันนี้ไม้กวางแดงครับ โอ้อันนี้คือจะทำไปเป็นต้นต้นแบบนะครับนะผู้ใดสนใจก็ เสียงอิ่มๆแบบม้วนๆสิก็สามารถจัดทำได้ครับพี่น้องครับ ข้อเพี้ยวดีครับ ฟังมันขับบัวครับมือแรกก็สิเล่นเลี่ยพี่ในฟังแล้วเนาะ บ้ามาธรรมดาแล้วพี่น้องขนาดสดๆนะครับเนาะตู้แบบธรรมดานะครับเนาะ นี่แหละครับสเปคนี่ หนึ่งเดียวครับ มีความสามารถสูงนะครับตัวเดียวครับพี่น้อง ตัวเดียวสามารถ เอาให้อยู่นะครับเสียงตัวเดียวครับ พุ่งดีนะครับพี่น้องพุ่งใส ครับ เป็นสอบถามเข้ามาหลายนะครับเลยก็เลยมาโชว์สเปคให้เบิ่งนะครับเนาะคร่าวๆนะครับพี่น้องสามสายสิบห้าเฟสนะครับเนาะ ลูกบิดดำครับนี่ครับสามสายสิบห้าเฟสเนาะเฟสจัมโบ้สองจุดเก้าครับ inlay บาดำของเราเนาะ นี่ครับเบิ้งให้อิ่มเลยครับพี่น้องอันนี้ครับตัวหลังครับ อันนี้บวกครับหน้าหลังครับ มันกับตัวหน้ากับตัวหลังมันก็ติดกันนะครับเนาะ <laughs> แต่สามารถรวมเข้ามากันร่วมกันเป็นหนึ่งเดียวนะครับพี่น้องนี่ครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเลยสร้างพิณรางวัลครับบ้านๆครับสวยงามตามท้องเรื่องครับพี่น้อง เดี๋ยวเพื่อนคอยชมกันอีกคลิปนะครับพี่น้องอันนี้คือให้เบิ้งสเปคแล้วเขาเจ้าถามมาหลายนะครับว่าเฮ็ดมาแล้ว ใช้งานได้จริงเหรอสามสวิตสามทางนะครับเนาะสามเสียงดีบอร์ดนี่นะครับก็เลยลงในเบิ้งนะครับพี่น้อง ใช้งานได้จริงครับเสียงดีเลยครับพี่น้อง เซฟหลังนะครับทีนี้หลังครับ นี่บวกครับ โอเค ขอบคุณครับพี่น้องเดี๋ยวค่อยพ้อกันคลิปหน้านะครับเนาะฝากติดตามคนบ้านๆช่างพิณบ้านๆนะครับมาลัยทองเสียงพิณ คนเมืองขอนนะครับคนผู้ให้เสียงดีครับพี่น้องขอบคุณครับ